สำบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบา BANG TV เด้อพี่น้อง วันนี้มาเฮ็ดการที่งานคือเก่า งานสาปูนพี่น้อง
ช่องช่องยังหมูระวัง เบ้าแบ่งว่าติ
เบา BANG TV
โอ้ยส่งประเทศลาวสิหา
แม่น
เอามามากูได้ไม่พูดเลยมาว่าพี่แม่
เฮ้ยพ่นพ่น
สามพี่แม่
การสาปูนพี่น้อง
เออ
บรรยากาศกระแดดฮ้อนฮ้อนฮ้อนนี่ฮ้อนเนี่ยเหรอ
ผู้ผสมปูนได้ไหมนี่
เหงื่อไหลไข่ย่อย
นี่โม่
นี่แม่
นี่คือคนผสมปูนให้พี่น้อง ป้าทองคนบ้านพักก้าม
โม่ประจำทีมงานวัน
บรรยากาศในงานกันพี่น้องนี่แหละพี่น้อง แดดฮ้อน
นี่แม่มันนี่แม่ เบิ้งกูเฮ็ดได้นี่แม่นี่แม่
เบิ้งนี่กำลังสาบปูนพี่น้อง
เออเอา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 เป็นได้ไม่คือว่างเป็นเบิ้งว่าสาปูน
แต่เบิ้งว่าพี่น้องสาบปูน
ดีบ่
ดีบ่
เออ
เออรีดขึ้นรีดขึ้น
เออเอาบอกไป
โอ้ฮ้อนบ่ป๋า
โอ้ยก็ธรรมดาเนาะทำงานกับเมื่อยกับฮ้อนธรรมดาแล้วเนาะทำงานก็ได้
แม่นบ่
ปลากล้วยลวกละเอียด
ถ้านั่งอยู่เฮียนในห้องแอร์ก็เพราะว่าอยู่เด้มันก็สิเย็นอยู่
นี่ เย็น
เออ
จากปลากล้วยลวกละเอียดได้
<laughs> สาบปูนคนปันคนสาบ กำลังปาดกันพี่พี่น้อง ไล่กันไปเรื่อยๆ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์เขาทำตัว
ไปกันเรื่อยๆเรื่อยๆสิ
คนขึ้นก็ขึ้นคนปาดก็ปาดคนเลดก็เลด ผสมปูนก็มี
มันแล้วมันไหล
บ้านสั้นเดียวพี่น้องบ้านบ่ใหญ่ดอก ทีมงานมีอยู่เจ็ดแปดคนนั่นแหละพี่น้อง กล้องก็เป็นมืดๆจังไดบุ <laughs> มันบ่แพ้แสง
เดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์ไม่ห้อย อันมาจากไสกับทีมงานตัวนี้มาจากไสทีมงานนั่นนี่
ทีมงานวิเชียรก่อสร้างครับผม
แม่นว่า
มาจากบ้านพระก้าม
รับเฮ็ดบ้านตึกสิบชั้นบ่
รับเมื่อมาแต่เงินถึง
เต้
พอใจนะครับพี่เรากันถึง แต่ปากฟ้าพอใจครับเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> รับเบิด
บ่เห็นแล้วก็ว่ามัน
<laughs>
ผู้นึงอยู่บ่ปากผู้นึงอยู่ทางหาร
บรรยากาศในบ้านกันจังซี่เลยพี่น้อง ฮ้อนน้อยๆฮ้อนบ่หลายดอก
ฟ้องได้เองก็พูด
ฝนจะตกอยู่
ไปเรื่อง ห้องใส่น้ำวะนี่ ก็ เจ้าปูนะปูนะ
มุมนี้มันมันมืดเนาะ ขึ้นขึ้นขึ้นปูนขึ้นปูน เออฟังนี่ใครแน่วะ
โอ้ยเพิ่นมาอยู่เนาะเปิดคอนเสิร์ตพร้อมไหม
คอนเสิร์ตวะ
เออ
<laughs>
บอกได้เสียง คลิปใบเนาะ
คิดว่า
คลิปใบเนาะเสียงพวกนี้
เสียงว่ามีเนาะ
คือบอกจริงว่ะ
เอาก็เว้าเป็นสำนันละเว้าหลายบ่ได้เด้ฮ้อนเนาะเอาคืออยู่ดีแล้ว พี่น้องแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปขึ้นปูนก่อน เดี๋ยวกินข้าวจะทายเป็นรอบนึง เนาะป่ะ
แม่นพี่น้องอย่างมากก็มารับงานที่ทำกันก็ได้
นี่เนาะ
พี่เทียนก็สามมารับ
แค่นี้เดี๋ยวก่อนพี่น้องบ๊ายบาย
พวกไก่มันก็เฮ็ดถึงหน้ามันก็เฮ็ด รับเอาเบิด
รับเอาเบิด
เออ จะว่าจ้าง